สองสามสี่ลง
มาตามไปอีกร้อยนึง ไรแป้งล่ะ
นะครับเกมนี้แกใช้ครับขึ้นกันรางวัลสามร้อยบาทครับเอ๊
อันนี้เตรียมใจลงช่วยเลย
ทีนี้โยนไปแล้ว
เอาละครับ
ไอ้ตา
เตรียมตัว
มา
เดี๋ยว
เอา
เอา
เขาทาแป้ง
เขียนคิ้วเขียนคิ้ว ไป เอาหนู
เอาทำรูปหัวใจ
แต่งตัวบ้าง
เอาทำแก้มด้วย
เออ อะไรแม่มาแต่งตัวเลยเลยเลย
ไม่ได้ไปฟาร์มเด้อ
เออ เออเอาเมื่อ
อีก
อะไร
นาบ่มีพื้นที่ว่างแล้ว
เออ
พอนะครับพอนะครับ
เฮ้ ยจะดู เออ
ชมพู่คือสิหมดหลายเนาะ
เออทำอะไรอย่างนั้นอ่ะเหมือนใจเลย
โอ้ แป้งสองคนยังไม่ได้ทาเลย
เออ อายิ่งคนตัวใหญ่ด้วย โอ้แน่เลย เอาเลย
เอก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 
เอา ว่าไงครับเรียบร้อยหรือยัง
สวยสวยสวย ไม่ได้จำนาไว้
ถ้ายังพร้อมก็เตรียมตัวได้นะครับ
ท่าแล้ว มายืนรวมกันแน่เจ๊เลยถ่ายรูป
ฮัลโหล
ถ่ายหน่อย เจ๊
เอ๊ะระบาดแต่งตัวเป็นคนโต เอออะไรเยอะ อ่า
เสียบขาดไว้ไว้
ตัวอะไรวะ
เสียบเปรียบเรา
เออแต่ตัวไหนนี่สุดยอดเลยเนี่ย
เรื่องดี เทชอโซเผา
เอาใส่กางเกงในหน่อย
อยากสอบ
ใส่กางเกงใน
เด็ดก่อน
เอาเลย
ทำหลอ
เอาเดี๋ยว ไม่ได้เลยยิ้มเลย เออ เอาเลยไป
ตั้งใจน้องถ้าใส่ยาว
ประจำที่ประจำ
เอาแล้วครับประจำที่ได้ครับ
เอาครับเริ่มเลยครับเริ่มแล้ว
ช่วยแกะช่วยแกะช่วยแกะ
เออ
บ้า
โล่โล่
ลูกแรกให้ตาด้วย
เอาตามพร้อมครับผมด้วยครับ
เซียนเปลี่ยนมาไหม
อ่าครับหนึ่งถึงสามเด้อ
หนึ่งสองสาม
เหมือนเหมือนกับผู้ชายเมื่อตะกี้นะครับ
โอ้ยท้องแน่นแล้ว
หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่ง
น่าลูกโป่งมีอะไรยัง
กินกล้วยเสร็จแล้วก็
น่าน่าลูกโป่งยังไม่มี
น้ำล้างหน้า
ต้องเอาลูกโป่งมาก่อน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยปีนึงจะสมเด้ถือวัดแล้วเปรี้ยวอีก
เฮ้ยลูกโป่งยังไม่มี ฮะ
ยังมาต้อง
น้ำอ่ะ
จำนาไว้
ไม่ใช่นี่น้ำมีอยู่แล้วนี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกโป่งมาใส่ก่อน เอาต่อไปมาไปแล้วเด้ เอาเตรียมตัว หนึ่ง
น้อยลูก
สอง สอง
เอ้ย ลิงกินกล้วยบ่
โอ้ยยังไม่หมดเลยเร็ว เร็วเอาเลยเร็ว เร็วเฮ้ยทำไมกูไม่ใช่เร็วเร็วเร็ว
ยังเนี่ย ติดคอเนี่ยกินแน่ เสียงเสียงเสียงนี่ล่ะเสียงนี่ล่ะ เสียงเสียงเสียง เร็วเร็วจอยเร็วเร็ว น้ำน้ำน้ำ เอ้า มาตานไวแท้วันนี้ โอ้ยเขาไปหมดแล้ว
โยนหน่อยโยน มา
สองร้อย